สวัสดีค่ะ พบกับวิถีชีวิตบ้านๆกับเกษตรผสมผสานสำหรับวันนี้นะคะจะมาแชร์บรรยากาศปัจจุบันนะคะ ที่สวนผสมผสานของเรา วันนี้เราก็จะพามาดูแปลงแตงกวานะคะ ที่เริ่มมีการติดดอกแล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ แปลงผักตรงนี้นะคะ จะเป็นถั่วฝักยาวมาก่อน แล้วที่เห็นเป็นเครือแห้งๆก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเครือของอพวกถั่วฝักยาวนะคะ และนี่ก็เป็นรั้วนะคะที่ปลูกบวบไว้ แล้วก็จะมีการดูแลในส่วนต่างๆให้กับแปลงผักของเราค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของสวนของเราหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปตัดกล้วยที่สวนนะคะ ซึ่งกล้วยของเรานะคะก็จะนำไปส่งขายให้กับร้านขายกล้วยกล้วยทอดนะคะ เราก็จะตัดไปส่งเองนะคะ นี่ก็เป็นร้านกล้วยทอดนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่ยังมีอยู่นั่นก็คือแปลงถั่วพูค่ะ ซึ่งถั่วพูนี้นะคะเราก็จะมีการเก็บอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ไปส่งที่ตลาดผักค่ะ ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของสวนของเรา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ชอบดูเกี่ยวกับการทำสวนการใช้ชีวิตแบบวิถีธรรมชาติสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย